สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาปทุกทุกท่านเลยนะครับผม ตัวเน้นหน้าช่องอย่างบาร์เซโลนาเมื่อคืนนะครับผมไม่มาตามนัดต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมแต่เกมโคตรมันเลยครับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผมแต่ในกลุ่มตัววีหวานเจี๊ยบอย่างโมนาโกและก็บอลสดในกลุ่มถือว่าตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับความสุขและก็รอยยิ้มเหมือนเช่นเคยครับผมสำหรับวันนี้เบนซ์นาทีบาปนะครับพร้อมจัดหนักจัดเต็มให้กับ เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาป ทุกๆตัวแน่นอนครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนสนใจอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับนี่คือกลุ่มฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยเรื่องสถาบันการเงินไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม หายกังวลได้เลยนะครับผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมทางเข้านะครับผมถ้าหน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปนะครับใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปมีทางเข้าอยู่นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยครับผม สำหรับค่ำคืนนี้เบนซ์นาทีบาปขอมองไปที่ศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับผมระหว่างซัสเซาโลนะครับผมเจอกับจ่าฝูงอย่างนาโปลีนะครับผมเจ้าบ้านซัสเซาโลนะครับผลงานช่วงที่ผ่านมาถือว่ายังเอาแน่เอานอนกับพวกเขาได้ยากพอสมควรครับเกมในลีกเจ็ดเกมหลังสุดนะครับผมเป็นการชนะสองเสมอสองและแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับแต่ถ้ามองจากเกมใหญ่ที่เจ้าบ้านเจอนะครับเป็นการชนะทีมใหญ่มาทั้งสองเกมเลยนะครับทั้งชนะอตาลันตาและก็ชนะเอซีมิลานนะครับผมทีมเยือนอย่างนาโปลีนะครับจ่าฝูงของลีกณตอนนี้นะครับผลงานช่วงที่ผ่านมาของพวกเขานั้นบอกเลยครับว่านาโปลีในฤดูกาลนี้ โคตรโหดเลยครับแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยครับผมโหดแบบหยุดไม่อยู่เลยครับผมเจ็ดเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับไม่แพ้ใครมาเลยนะครับผมสำหรับนาโปลีจ่าฝูงเป็นการชนะหกเกมเสมอหนึ่งเกมด้วยกันนะครับเกมนี้แม้นาโปลีจะมาเยือนแต่เบนซ์นาทีบาปมองว่าไม่ใช่งานยากอะไรของนาโปลีแน่นอนครับ มองไปถึงศักยภาพทีมของนาโปลีในฤดูกาลนี้บอกเลยครับว่าเอาอยู่แน่นอนครับผมกับเรทกำแพง ที่เปิดมาให้ทีมเยือนอย่างนาโปลีมาต่อที่หนึ่งช่วงตัวนะครับ หนึ่งลูกเบนซ์นาทีบาปคิดว่ามาแน่นะครับผมรอเฮลูกสอง หวานเจี๊ยบแน่นอนครับผม หนึ่งตัวทีเด็ดที่เบนซ์นาทีบาปอยากให้พี่ๆสายนักลงทุนนะครับเลือกเชียร์ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้มองไปที่จ่าฝูงอย่างนาโปลีได้เลยครับผม มีลูกสองลูกสามตามมาแน่นอนครับผม สำหรับค่ำคืนนี้เบนซ์นาทีบาปขอให้พี่ๆเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะครับส่วนพี่ๆคนไหนอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับบอกเลยครับว่านี่คือกลุ่มฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมทางเข้าหน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปนะครับใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปมีทางเข้าอยู่นะครับหรือ add ไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับอยู่ในกลุ่มแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนครับเบนซ์นาทีบาปการันตีได้เลยครับผม หวานเจี๊ยบทุกๆวันแน่นอนครับผมไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ